ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าจะสู
<laughs>
งแค่ไหนก็ไปถึง
เดี๋ยว เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะ มาอยู่กันในด่าน Two Player Kingdom Tycoon เย้
คือไม่อยากจะพูดว่ากำแพงเนี่ยมันยังไม่ดูน่ากลัวเท่าแอนนี้เลยเนี่ย
ไหนอะ
นี่แหละที่เรายืนอยู่เนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยตกไปนี่หน้าบาดเลยเนี่ย
<laughs> ใช่
เทพธิดาพยากรณ์หน้าบาดเลย
น่ากลัวมาก เราไปดูกันดีกว่าว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าใช้เวลานานมาก
โด ดลงไปนี่ต้องคิดนานๆนะลูกนะอย่าคิดสั้น
นานมากเลย โอ้ปะ
เฮ้ยมีผีเสื้อเต็มไปหมดผีเสื้อค้างเลย
ผีเสื้อเต็มไปหมดเลยใช่
ผีเสื้อค้างได้
ค้างผีเสื้อเป็นไม่บินว้าย
โอ้ยทำไมไฟอันนั้นมัน
มีคนมาบุกบ้านเรา
มีคนมามีคนมาโอ้
ฆ่า
ย
ฆ่าดิฆ่าดิรออะไรฆ่าดิ
มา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 
มาดิจ้ามาเลย
ลุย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 
มาเลยนะสาวน้อยเอ้ยเขาหนีอ่ะเขาไม่สู้อ่ะ
ลุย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  มาแล้วมาแล้วแอนเจิลนะแอนเจิลนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อเลือดอยู่ข้างเลือดเรา 100% อยู่เขาคงจะหนีอ่ะ
แอนเจิลนะ ใช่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 
<laughs> เขาโอ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเขาคงไม่ดีเขาคงไม่ดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คงสู้เขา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 คงสู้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 
แล้วพ่อไปจู้เลยเหรอพ่ออ่ะ
สู้อยู่เนี่ยสู้อยู่สู้อยู่
พ่
ตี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 
อไปจู้อ่ะพ่อ
ตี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 ้อ้อมอ้อมอ้อมเป็นไฟเคลื่อนเหรอ
โอ เขามีหางด้วยเขาบอกเขามีหาง
เป็นไฟเคลื่อนเหรอเออตายแล้วไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
เย้
ไปตรงนู้นมัน
เฮ้ยทำไมอันนี้ไฟไหม้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เฮ้ย
อ๋อ เราร้อน
ทำไมไฟไหม้ล่ะอันเนี้ย
เป็นโกสไรเดอร์เลย
Ghost Rider ก็ดีเท่ไปอีกแบบป่ะ
ของพี่เกตมี20,000แล้วอ่ะ
20,000
ยังแบบ
ของคุณครูอะ
ผม14,000
โอ้ my god เยอะอยู่เยอะอยู่แต่เก็บเงินไม่ได้ไม่เก็บไม่ได้
ได้ 15,000ละ 15,000 15,000ใช่ไหมโอเค
เก็บเงิน ว้า โอเค
เก็บอีกประมาณ
10,000
10,000
โอเคได้
อ๋อ
แต่ว่าถ้ากดฝั่งตรงที่เกตกดเนี่ยน่าจะได้เงินเยอะกว่าไหมหรือว่าตรงคุณครูได้เยอะกว่า
อ๋อโยเจ คือฝั่งตรงพี่เกตกดเนี่ยคือมันค่ามันสูงอ่ะเห็นป่ะ ถ้าเปลี่ยนก็ต้องแบบใช้30,000อะไรเงี้ย
โห 3,000
อันนี้ 7,000
อะไร 3,000 เท่านั้นเอง
นี่ไงพี่เกสมาดูตรงนี้ดิอ่ะ
ไหนไหนไหน
เนี่ย เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มเป็น10 10เลยนะ หมายถึงว่าเต็ม100แหละ
คือเกดอะมองไม่เห็นไง
เนี่ย 10,000 คืออันเนี้ย silver อ่ะ10,000แน่นอนผมว่า
โก 20,000 dark eco 30,000
แต่ที่เราทำอยู่เลย
เดี๋ยวเราต้องทำฝั่งนู้นให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาทำฝั่งนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวคุณครูก็ต้องไปทำในปราสาทด้วยในปราสาทนี้เป็นสีส้มด้วยนะคะ ก็ต้องเก็บเงินไป
แสดงว่าเราต้องสร้างไปอีกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้หน่อย
ใช่ใช่ ไม่ว่าจะสูง
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว
อะไรเหรอ
มันมีเครื่องแบบว่าเก็บเงินแค่2อันแต่ว่าอันที่2เนี่ยจะอัปเกรดเยอะกว่าอันอื่นหน่อย
อ๋ออืมอืมดีดี
ก็หมายถึงว่าเครื่องที่เรากดเงินเนี่ยมีทั้งหมด2อันแต่ว่าเราจะเอาอันไหนใช้ก่อนก็แล้วแต่เรา
ใช่ คือช่วยกันได้ช่วยกันกดได้
ใช่ใช่ใช่
มีสองเครื่องเพราะว่ามันเป็น True Player
Two player เย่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 
งั้นเดี๋ยวเกดไปอัปเกรดก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อมากเงินเฟ้อ
โอเคครับพี่เกตเดี๋ยวไว้ผมไปสำรวจตอนท้ายเลยเพราะผมกะว่าจะนั่งกดเงิน
ได้มี 30,000แล้วเนี่ยตอนนี้เงินเฟ้อมาก
โคตรใจแหม
ใจมามากใจมา เอาเงินมา
ใจมามาก I do like justice
โอเค ไป
I got to my son
อัปเกรดก่อน
เวลได้จะมีความแตกต่างกันหรือเปล่าใครสายเปย์ใครสร้างของเยอะอะไรอย่างนี้หรอ
อ๋อโอเค มา พี่เกดเลเวล6คุณครูเลเวล3
ใช่
เนี่ยพี่เกดชอบมากมันมีธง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 มกมกจกมก
นั่นไงผมว่าแล้วนึกว่าจะไม่เล่นแล้ว เมื่อกี้กำลังเงียบอยู่ ดูสิพี่เกตจะเล่นเปล่าปรากฏพี่เกตก็เล่น ยอดจริงๆขายออกแล้ว
เอาวะโทรนโทรนก็โทรน โอ้ my god
โดนอะไรพี่ อะไรเหรอ ต้องมีตัวดุดันแน่เลยสายจู
โคตรเท่ทุกคน โอ้ my god แล้วทำไมมีอันเดียววะไม่เป็นไรมันเป็นของพี่เกดเพราะพี่เกดอยู่ก่อนพี่เกดนั่งก่อนตอนนี้พี่เกดเปิดซิงมาแล้ว
ถ้าผ่านมือพี่เกตแล้วนี่น่าจะโอเคแล้วผมว่าปลอดภัยแล้ว
โคตรเท่
ได้ผ่านมือพี่เกตเป็นคนแรก
ดีดีทำดีงู
คงจะมีความสุขน่าดู
เงินพอไหมเนี่ยอ๋อนี่ไง เออ พี่เปิดซิงมาแล้ว นี่ <laughs> โคตรเท่
ลาลาลา
โอ้ my god
ลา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 
ดูซิว่าข้างบนมีอีกเปล่า ปิวสวยไปตามที่ใจต้องการ
จงความกล้าหาญและความเป็นจริงใหญ่
เกอันยิ่งใหญ่
จะมาโมนังเกจงทำตามใจ
อันนี้ 5,000
ต้องการ
upper bottom โอ้
อ้าว
อันนี้ต้องเก็บตังค์ 8,500 ทำ front wall ทำกำแพงแล้วก็ battlement entrance ประตู โอเค แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยไปเอาตังค์จากคุณครูก่อน พ่อครับพ่อผมมาไถตังค์
ว่าไงลูก
ผมมาไถตังค์พ่อครับ
โอ้โหเป็นลูกที่ดีเหลือเกินอยากจะตบสักทีสองที นี่ถ้าปลดจากการเป็นพ่อได้นี่ปลดไปแล้ว
ปล่อยเลย เดี๋ยวหาพ่อใหม่
ไปเลยด้วยโอ้นี่ขับไล่พ่อแล้วเนี่ย แหมไม่รักพ่อเลยสักนิดเลยเหรอ
โอ้โหกลับมาแล้วมี 5,000 ดีจริงๆพ่อทำดี
แต่แล้วความจริงคือมันอาจจะมีเยอะกว่านี้ถ้าพ่อกด ที่พ่อพักเบรกเลย
<laughs> อ๋อ อ๋อพ่อไม่กดใช่ไหม
เปล่าพ่อกดอยู่เนี่ยกดคลิกเลย
พ่ออ่านตูนโป๊อยู่อ่ะพ่อ
เดี๋ยวพ่อไม่ได้อ่านเลย พ่อกำลังแบบว่าเมื่อยมืออยู่
ไม่ ต้อง เดี๋ยวผมช่วยกด
ดี โอ้ยฝั่งนู้นเขามีทีมเพิ่มแล้วโอ้
มีอะไรนะ
เขามีทีมเพิ่มแล้วฮะตอนแรกมันมีคนเดียวอ่ะเมื่อกี้ที่เขามาบุกเรา
อ๋อจริงด้วย
ก็เมื่อกี้รู้สึกว่ากลุ่มจะเป็นกลุ่มปีกนะฮะปีกนางฟ้า
จริงๆใช่ไหม
กลุ่มเรานี่เป็นกลุ่ม ปกป้อง เสา
อ่าโอเคโอเค
12เสาหลักแห่งโซโลมอน
อ๋อนี่ไงมันเป็นชื่อธงของแต่ละธงของเราเป็นรูปธงของเราเนี่ยเป็นรูปปราสาทนะคะ
ใช่แล้วก็มีปีกนะปีกผีเสื้อแล้วก็มี
อ่า แต่เกมไม่ได้สนใจ
เสือสิงโต
อะไรเลยนะเกมสนใจแค่สีชมพูนั่นเองแต่ดูแล้วมันม่วงนี่หว่า
ไม่เป็นไรหรอกพี่เกสเรื่องปกติ
อ่าคุณครู
อะไรเหรอ
8,000 แล้ว
ยอดไปเลย โคตรใจมาแจ่มแจ้ง
ขโมยตังค์พ่อไม่ได้เหรอแย่ คุณครูมา
ลูกยังจะเอาตังค์พ่อแล้วนะ
คุณครูไปเอาเงินไป
ยังไม่ครบพี่เกส
ต้องเท่าไหร่10,000เหรอ
10,000อีกนิดเดียว
โอเคได้เดี๋ยวช่วยดูตึ๊บ ดึมดึม
มัน 25,000ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเก็บไปได้10,000
ดึม ใช่ใช่ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วคะ
16,000
16,000โอเคอีก10,000ไม่เยอะไม่เยอะ
โอ้ตายแล้ว
ปวดนิ้ว
ไม่ใช่ปวดนิ้วหรอกพี่เกตคือมันค้าง
โอ้ตายแล้
แล้วผมไม่เห็นเงินหินน่ะที่มันร่วงมารอมันแป๊บนึง
ว ต้องทำมือแบบยกขึ้นข้างบนโอ้ตายแล้ว
แล้วก็มีเหลืองๆติดที่มือ
เออ
โอ
นั่นไงค่อยๆล่วงมาแล้วเออเต็มเลยเฮ้ยมือแล้ว
เค
ยัง
ยัง พี่เกตหลอกพร
ดูดัน
ทำไมต้องหลอกพ่อลูกเด็กไม่ดี เดี๋ยวพ่อมาจับหยิกตูดแล้วโยนถ่วงน้ำ
ผมกำลังกดอยู่ครับว่า
จากนั้นส่งไปอยู่กับกัปตันโจ้สแปร์แล็ก
ดีดีดีแจ็คสเปโร่ ไม่อาบน้ำ 10 วัน
ใช่ไปอยู่กับชนเผ่าซาลาซ่าเลยไปลูก
ไป
ใกล้แล้วใกล้แล้วโลยังพอมีความหวังอยู่โอเคถึงแล้วถึงแล้วฮะ
เย้อยากเห็นมากไปไป
มาแล้วมาพี่เกสมาตามมา
ไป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 
Ladies and gentlemen
Gentlemen
I am Jack Eco
welcome ไปเร็วไปเร็วไปเร็วปึ๊กไปยังมายัง
ปึก
ว้า
ไม่ยัง
วมาแล้ว เดี๋ยวสิแล้วคุณครูก็เก็บอีกอู้นี่ไงสีม่วงสีม่วง ว้าวโคตรเท่โคตรเท่ทุกคน
พี่เกสเห็นแล้วผมยังไม่เห็นเลย
นี่มาตรงข้างหลังนี่กระโดดขึ้นมาตรงนี้กระโดดขึ้นมาบนนี้เห็นว่าสีม่วงสีม่วง เนี่ยสีม่วง
อ๋อ
สีม่วงเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นฮะพอดีมันดอกโอ้เห็นได้แล้ว
สีม่วงอะสีม่วงเพียบเลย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 วู้ฮู้เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยอันนี้เดี๋ยวรอคุณครูทำฝั่งนู้น
อ๋อ แสดงว่าเราก็ต้อง
3,000 จะได้ไม่ต้องกดละ
ใช่
โอ้
3,000โอ้สบายสบาย อยู่ กดนิ้วเดียวก็ได้แล้ว
สบาย
ก็กดนิ้วเดียวจริงๆดิ
วันนี้เนี่ยนิ้วจะระบมไปหมดละ ปวดนิ้วมาก
การต่อสู้ลูกผู้ชายมากเขาทำกันไปถึงเขาจะแบบตีกันหรืออะไรยังไงเราไม่สนใจเราขออย่างเดียวอย่ามาแวะมาบ้านเรา เราไม่ว่างให้นายกดขนาดนั้น เรามีหน้าที่และภาระอันใหญ่ยิ่ง
ชีดือ อย่าย่วง
ช่วงเลยนะ แล้วของพี่เกสนี่มีไอ้สีอื่นๆที่อยู่ข้างบนมันต้องอัพอะไรบ้างนะฮะ
โหเยอะแยะเลยอ่ะ ยังมีให้ต้องอัพอีกเยอะเลย บ้านนะในบ้านอ่ะ สีส้มของคุณครูก็มีอะไรให้อัพอีกเยอะเลยเหมือนกัน
ก็ฝั่งนู้นเขาเหลือหนึ่งคนแล้ว ออกไวเกิน
เอาเหรอ โห
อ๋อสองสีเลยนี่สามเลย
สามสีเลยโหน่าสงสารอ่ะ
มาออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนขอให้เราสร้างบ้านกันออกไปก่อน
อย่าเพิ่งมาทำอะไรเราเลย
ใช่ใช่ไล่ออกไล่ออกกูไล่มึงออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ออกถ้าออกแล้วกูจะกินอะไร
เอ้ย 3,000 แล้วคุณครู 3,000 แล้ว
เดี๋ยวดิ
เนี่ยเอามาสร้างตรงนี้เลย
โอเคได้ครับ
Conveyor Wall นี่
นี่เป็นเครื่องนะฮะ
ว้า
เอา
ทำไมหรอ
อันนี้มันเป็นที่กั้นเนี่ยกั้นไม่ให้หินร่วงอันนี้นะฮะของจริง เวรกรรม 7,000ก็ได้ฮะมา 7,000ก็เอามา โอ้ยผมดูผิด sorry ฮะ sorry ขออภัยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เกดก็ดูผิดเหมือนกัน
โอเค
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขออนุญาตพี่เกดไปอัปเกรดที่บ้านแป๊บหนึ่ง
ได้เลยครับพี่เกตไปก่อนเลยฮะเดี๋ยวผมถึง 7,000แล้วเดี๋ยวผมจะอัพ
โอ้ยเงินมาเร็วมาก เงินเร็วมากจริง ทำไมสีม่วงเงินเร็วอย่างนี้ดีดี
ใช่แสดงว่ามันดีดีมากเลยนะฮะ
แต่ของคุณครูก็เร็วนะคุณครูแป๊บเดียวก็จะ
แสดงว่าผมแบบว่า
2,000 แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวไปอัปเกรดบ้านกัน
ว่าก็โอเคอยู่ใจมาอยู่ถอนงอกพ่อฮะ
มาเรามาอัปเกรดดีกว่าอันนี้คือ support ฟึบอีกว้าว โอเค มี17,000เหลืออยู่17,000นะคะ ก็ขึ้นไปชั้นบนก่อนฮึบ ชั้นบนหมดแล้วมั้ง ยังไงชั้นบน ทางนู้นทางนู้น ท่าครับ
ว่าไงลูกว่าไง
ดำ
สบม
นี่แล้วก็เหลืออีก2อันนี้นะคะลองอัพดูเขาบอกว่ามันคือ
สบายมาก
battlement entrance นะคะกำแพงแล้วก็ประตู กำแพง
เอ้าตกใจ
แล้วก็ประตู
เขาจะตายแล้วง่วงอ่ะ
ว้า ลังกา
เย้กดต่อครับกดต่อ
ตอนนี้ในเกมมีเงิน 64,000 แล้ว
พี่เกดอ่ะไม่เคยใช้เงินเลยดูดิ เก็บไว้ปลูกหญ้า
มันเอาไปได้
อย่างนี้พี่เกดก็ไม่ต้องใช้ผมในการใช้เปิดสีส้มแล้วเดี๋ยวครับ
ใช้ดิสีส้มต้องใช้อีกเยอะเลยในบ้านอะ
มันเท่าไหร่กันแน่เลยพี่เกด
โอ้แต่คุณครูก็สร้างไปเยอะนะข้างๆอ่ะดูดิ
ตอนแรกคือแบบว่าผมจะบอกว่าเสามันบั๊กนะครับคือผมเปิดช่องนี้ไป 7,000 แต่มันไม่ขึ้นนะฮะมันมาขึ้นช่อง2คือมันโกงครับผมมันบอกให้ผมกดตั้งนาน
อ่า อ๋อ
บอกให้ผมกดตั้งนานแล้วเสามันเพิ่งขึ้นคืออะไร
ไม่เป็นไร
ผมเคืองมาก
คือเราก็ได้ไงเราก็ได้สองเสาฟรีๆไง
เปิด2เสานี่คือแบบว่าเราเปิดอีกเสาหนึ่งก็เสีย 7,000 นะ
เอาลอง
รวมกันมันก็ เท่าไหร่แล้วอ่ะโอ้โห
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเก็บไปอัปเกรดในบ้านอีกตอนนี้มี70,000
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเก็บให้ได้10,000แล้วกันเพราะว่าผมจะไอ้นี่
แล้วเดี๋ยวคุณครูเดินตามมาเดินตามมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดิ
เดินตามมาเดินตามมา
ไอ้นี่กัน
อันเดี๋ยวรอยืนรอยืนรอ
ไปแล้วตามตัวพี่เกตแป๊บ
มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูพี่เกตอัปเดต
พี่เกตทำไมไฟมันร้อน2เสาแล้วเนี่ย
เออน่าดีน่าจะไฟไหม้บ้านแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไฟไหม้หัวคุณครู
โอ้โหผมก็จะกลายเป็นคนหัวร้อนวิ่งพุ่งชนพี่เกตว้าย
พ่อครับเร็วๆครับช้าเฮ้ย
พี่เกต
จะบ้าตาย
โอ้ย นี่ไงนี่ไง
ฆ่ามันดิ
มาดิมาดิมาดิ
ฆ่ามันดิ
มาดิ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 มา
ฆ่ามันดิ Oh my god Oh my god
ดิมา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  ดิ
Oh my god Oh my god เย
มาดิตายแล้วตายแล้วไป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 ้
ปะ อย่าบอกนะมีอีกคนนึง
ไปทำอะไรในบ้านพี่เกตอ่ะ
มีกี่คนวะเนี่ย
เข้าไปแอบดูกางเกงในด้วยอ่ะมันเผาบ้านเรา
เออว่า ไม่ใช่
อ๋อข้างบนใครหัวร้อนติดไฟอยู่แถวนั้น
มัน เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามันมาเผาบ้านเราจริงๆอ่ะ
ไปเลย อันนี้คือไฟของพี่เกตอะครับ
เฮ้ยแต่ว่าทำไมมันขึ้นไฟขนาดเนี้ยมันสามารถมาเผาบ้านกันได้ด้วยเหรอ นี่ดูที่นั่งดิที่พี่บอกว่าพี่นั่งเป็นไอ้นี่เรียบร้อยแล้วไง
คารวะท่านราชิน
อ่ะคุณครูขึ้นนั่งคุณครูนั่ง
ี เย่
เดี๋ยวพี่แกขออัปเดต2อันนี้นิดนึงฟืบฟืบ
คืออะไรอะครับ
เขาบอกว่ามัน เป็นแชงกรีนี่ ที่ห้อยหัวที่ห้อยหัว ไม่รู้ว่ามันสร้างได้เปล่า
แทงกูล่า
โอเค
เกมอัปเดตไปไกลมากอะเหมือนมากเอ้ยด่านนี้ชอบ
ชอบเนอะสวยเนอะ
เลยฮะ
ดูข้างหลังบ้านดิเป็นห้องครัวอะไรอย่างงี้ด้วยเลิศอ่ะ อันนี้เป็น upper window แล้วก็ต่อไป roof โอ้
ช่วยผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาไปหายาหม่อง
บันได โอ้ my god หลังคา
20 กล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่กินหญ้า
บันไดหลังคา แล้วทำไมมืดจัง โอเค ตอนนี้เหลือ 41,000คุณครูมาดูนี่ มาดูนี่ เอ้ย คุณครูอยู่ไหนวะ
นี่ผมกำลังเดินตามไปหาพี่เกดเนี่ย
พ่อที่ดื้อกว่าลูกอีก
นะ
chandelier โว้เดี๋ยวเราจะสร้าง chandelier ทำไมมันไม่ขึ้น
พ่อจะเป็นเด็กดี อะไรอะไรอะไรเลีย
chandelier ไงไอ้ที่มันเป็นโคมไฟระย้าปะ
อ๋อ อ๋อ
อืออือ
ไหนไหนกดยังกดยังลูก
กดเนี่ยไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้
หนูตังไม่พอหรือเปล่าเฮ้ยมาแล้ว
น ว้
นี่ไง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 
ไหนอะ
ปัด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 
เฮ้ยมันมาอีกแล้วอะ
นี่ไงปัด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 
โอเค
ปัดเออตายครับ
โหเกณฑ์เลือดเหลือ89เลย
โอเคโคมไฟแชงคูล่าฮะไหนฮะ
chandelier ข้างบนเงยหน้าขึ้นไปน่ะเงยหน้านี่เงยหน้านี่ ทางนู้นทางนู้นบ้านนู้นนู่นนู่น
บ้านโน้นเหรอ
นี่
โอ้
หรูหราหรูหรา เวอร์ไป
โคตรไมครับ
คนไหนครับก็มา
sorry ครับ sorry แต่สวยนะพี่เกสสวยนะเป็นแบบ
ไม่ สวยสวย
โคมไฟแบบเป็นชั้นๆ
นี่ ใช่
โอ้โหพี่เกสทำมาจากข้างนอกแล้วหรือ
โอ้ my god ทหารเหรอโอ
ไหนอะ
้
ไหนอะพี่เกสไหน
รอบๆเราไง เนี่ย เห็นปะ
โอ้โหไม่เห็น
คุณครูอย่าไปโดนนะ เดี๋ยวมันติดไฟขึ้นมาปุ๊บแล้วเดี๋ยว
ไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็นนะพี่เกสผมไม่เห็น
ข้างๆเนี่ยไม่เห็นเหรอเนี่ยเนี่ย
เห็น
เนี่ย
เดี๋ยวไว้ผมค่อยมาดูแล้วกันมันบั๊กอยู่อะ
เนี่ย
ผมไม่เห็นจริงๆครับ
เนี่ย
ผมไม่เห็นเลย
เนี่ย
พี่เกสเนี่ยไหนไม่เห็นแต่เห็นตัวพี่เกสลอยได้
ไม่เห็นตัวเกตลอยขึ้นเหรอ เกตขึ้นมายืนบนชั้นแล้วก็มีทหารอยู่รอบๆบ้านเลยค่ะ
เออพี่เกสเห็นไวกับผมอ่ะผมไปแล้ว
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย
เย้
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงแนะนำเลย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย